เกษตรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทยจะเอายังไงต่อ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทยจะปรับไปให้ใกล้เคียงกับบราซิล เนื่องจากเมื่อไม่กี่วันมานี้ได้มีถ้อยแถลงคำกล่าวจากผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงท่านหนึ่ง ได้กล่าวว่าตนนั้นสงสัยมานานทำไมคนไทยกินหมูแพง ทั้งๆที่หมูนำเข้าจากบราซิลที่มาตั้งไกล แล้วมาขายในไทยถูกกว่าหมูในประเทศ ไม่ต้องมองถึงเรื่องเป็นหมูเถื่อน แต่ให้มองว่าทำไมถึงขายถูกกว่าหมูในประเทศ โดยคำกล่าวนั้นย่อมส่งผลกระทบถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ก็เพราะว่าเป็นคำกล่าวของผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศ โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองกลุ่มที่อาจจะโดนผลกระทบนี้ คือ หนึ่ง เกษตรกรผู้เลี้ยงหมู สอง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยความน่าเป็นห่วงและอาจจะถูกกระทบมากที่สุดก็น่าจะหนีไม่พ้นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วถามว่าเกี่ยวข้องอะไรด้วยกับเกษตรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หากว่าจะมีการนำเข้าหมูจากบราซิล เพราะผลกระทบน่าจะตกไปอยู่กับเกษตรผู้เลี้ยงหมูมากกว่า เดี๋ยวเราลองมาฟังนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู เขาโต้ตอบคำกล่าวของผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นว่าอย่างไร ถึงมีโอกาสที่จะฟาดชิ่งมาถึงเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยเขากล่าวว่าการกล่าวเช่นนี้จะสะท้อนแนวความคิดที่จะทำลายห่วงโซ่การผลิตหมูของเกษตรกรไทย ตลอดจนผู้คนนับล้านในห่วงโซ่นี้ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อความมั่นคงทางอาหารของประเทศ เหตุผลที่หมูบราซิลมีราคาถูกกว่าหมูไทย เป็นเพราะการผลิตหมูในประเทศแถบอเมริกาใต้และยุโรปล้วนมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าหมูไทย เนื่องจากประเทศเหล่านั้นเป็นแหล่งเพาะปลูกธัญพืชอันดับต้นๆของโลก มีการปลูกพืชในลักษณะเกษตรแปลงใหญ่ ให้ผลผลิตต่อไร่สูง มีสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศเอื้ออำนวย แค่พืชวัตถุดิบอย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของบราซิลอยู่ที่กิโลกรัมละแค่ สี่ถึงห้า บาท ขณะที่ของไทยราคาพุ่งไปถึงกิโลกรัมละ สิบถึงสิบเอ็ด บาท และบางช่วงเวลาก็ไปถึง สิบสองถึงสิบสาม บาท แต่ละปีไทยใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราว แปด ล้านตัน ก็ลองคำนวณดูต้นทุนตัวนี้ตัวเดียว ไทยก็มีต้นทุนการผลิตหมูที่สูงกว่าบราซิลถึงเท่าตัวแล้ว โดยเขาได้กล่าวว่าตรงนี้เป็นจุดแรกที่จะต้องแก้ไข โดยทำให้ราคาข้าวโพดลงมาใกล้เคียงกับข้าวโพดบราซิลให้ได้มากที่สุด จึงจะช่วยให้ราคาหมูซึ่งเป็นผลผลิตปลายทางมีราคาถูกลง และแน่นอนว่าต้องบริหารจัดการวัตถุดิบอาหารสัตว์ทุกชนิด รวมถึงลดภาษีนำเข้าวัตถุดิบอื่นๆที่ไทยขาดแคลนอย่างเช่นถั่วเหลืองและกากถั่วเหลืองด้วย ในขณะเดียวกันมาตรฐานด้านความปลอดภัยอาหารที่ประเทศไทยคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลัก จึงออกกฎหมายห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงโดยเด็ดขาด หากแต่ในแถบอเมริกามีการอนุญาตให้ใช้อย่างกว้างขวางเพื่อเพิ่มเนื้อแดงในหมู จึงเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรของเขา ขณะที่เทคนิควิธีการเลี้ยงหมูของไทยยังมีมาตรฐานสูงทำให้หมูไทยไม่เหม็นสาบเหมือนหมูยุโรปหรืออเมริกา นอกจากนี้หากศึกษาให้ดีจะพบว่าแต่ละประเทศล้วนให้ความสำคัญและปกป้องเกษตรกรของเขาเอง อย่างเช่นที่สหรัฐไม่ยอมรับไก่บราซิลที่มีราคาถูกที่สุดในโลกเพื่อไม่ให้เข้าไปตีตลาดไก่ในสหรัฐ หรือประเทศญี่ปุ่นที่ขายข้าวญี่ปุ่นกันประมาณกิโลกรัมละกว่า หนึ่งร้อย บาท ก็ไม่ยอมนำข้าวเข้าไทยที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เพื่อปกป้องชาวนาของญี่ปุ่น แล้วทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้จึงคิดตรงข้ามและปฏิเสธที่จะปกป้องเกษตรกรผู้ผลิตอาหารให้ประชาชนในชาติ อีกทั้งถ้ามองในมุมของการพัฒนาแทนที่จะเอาเงินออกไปซื้อของนอกประเทศ สู้เราพัฒนาอุตสาหกรรมการเลี้ยงหมูให้ทัดเทียมอุตสาหกรรมไก่ที่ภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันยกระดับคุณภาพการผลิตเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันในตลาดโลกจนเนื้อไก่กลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญสร้างรายได้เข้าประเทศปีละกว่าแสนล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามก่อนจะไปถึงเรื่องใหญ่อย่างการยกระดับอุตสาหกรรมหมูทั้งระบบเขาก็ยังได้ฝากไว้อีกว่า อยากให้ทบทวนแนวความคิดให้คิดก่อนว่าหากจะให้ผู้บริโภคซื้อหมูได้ราคาถูกลงต้องไม่ใช่การเปิดประเทศนำเข้าหมูนอกมาทำลายอาชีพเกษตรกรและประชาชนในห่วงโซ่นี้แต่ควรใช้การบริการจัดการต้นทุนการผลิตเนื้อหมูในแต่ละข้อของห่วงโซ่การผลิตให้ต่ำลงจนใกล้เคียงกับประเทศบราซิลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแรกหรือกลุ่มต้นน้ำกลุ่มแรกเกษตรกรผู้ปลูกพืชไร่พ่อค้าพืชไร่โรงงานอาหารสัตว์กลุ่มนี้ถือเป็นต้นน้ำของการเลี้ยงหมูโดยเกษตรกรผู้ปลูกพืชไร่ทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รำข้าวมันสำปะหลังล้วนอยู่ในกลุ่มนี้หมดอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะขายข้าวโพดให้แก่พ่อค้าพืชไร่นำไปจำกัดความชื้นแล้วรวบรวมขายให้โรงงานอาหารสัตว์จากนั้นโรงงานอาหารสัตว์จะกระจายอาหารสัตว์ไปยังเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูในขั้นตอนวัตถุดิบอาหารสัตว์นี้ถือเป็นต้นทุนหลักของการเลี้ยงหมูซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มถัดมาเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูโรงเชือดจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูของไทยในช่วงเวลาปกติคาดการณ์กันว่าจะมีอยู่ราว สองแสนรายในขั้นตอนของการเป็นเกษตรกรเลี้ยงหมูต้องมีลูกหมูสายพันธุ์ดีแข็งแรงเป็นผลผลิตตั้งต้นให้เกษตรกรจากนั้นยังต้องมีโรงเรือนที่ดีมีระบบป้องกันโรคที่เข้มงวดที่สำคัญต้องเข้าสู่ฟาร์มมาตรฐานกรมปศุสัตว์เพื่อให้ทุกปัจจัยส่งเสริมการเลี้ยงที่ดีได้มาตรฐานอาหารปลอดภัยตามข้อกำหนดของรัฐเมื่อได้หมูขุนตามขนาดที่ตลาดต้องการแล้วก็จะนำหมูเข้าโรงชำแหละแล้วนำชิ้นส่วนเนื้อหมูเข้าสู่กระบวนการขายกลุ่มสุดท้ายจุดจำหน่ายร้านค้าส่งตลาดสดเขียงร้านอาหารและผู้บริโภคในขั้นตอนของการขายจะเหมือนสินค้าทั่วไปเมื่อหมูถูกชำแหละเป็นชิ้นส่วนแล้วจะมีการขนส่งเข้าสู่ศูนย์ค้าส่งขนาดใหญ่ตลาดค้าส่งแล้วก็กระจายสู่ร้านค้าปลีกเขียงร้านอาหารและถึงผู้บริโภคโดยหากเห็นข้อต่อของทั้งห่วงโซ่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นจะบริหารจัดการต้นทุนพืชวัตถุดิบอาหารสัตว์เหล่านี้ได้หรือไม่ก็คงขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านไม่แน่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทยจะใกล้เคียงกับราคาของบราซิลซึ่งจะถือว่าเป็นความสำเร็จชิ้นโบแดงของรัฐบาลแพทองธารได้เลยทีเดียวในขณะที่สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติก็ออกมาแย้งผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นโดยนายสิทธิพันธ์ธนาเกียรติพินโยนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติได้กล่าวว่าขณะที่โครงสร้างต้นทุนการผลิตสุกรของประเทศไทยที่มีต้นทุนส่วนใหญ่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากวัตถุดิบอาหารสัตว์ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลนโยบายกระทรวงพาณิชย์นั้นราคานั้นค่อนข้างสูงทั้งกลุ่มพืชโปรตีนได้แก่กากถั่วเหลืองซึ่งมีการบวกกำไรเกินกว่าเหตุจนทำให้วัตถุดิบอาหารสัตว์กลุ่มโปรตีนของไทยเป็นกลุ่มที่มีราคาสูงที่สุดในโลกรวมถึงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในไทยที่แพงถึงกว่าสิบบาทต่อกิโลกรัมในขณะที่ราคาข้าวโพดต่างประเทศอ่อนตัวลงโดยเฉลี่ยอยู่ในระดับราคาเพียงแค่ ห้าถึงหก บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นและนี่คือสาเหตุหลักที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นควรต้องเข้าไปดูโครงสร้างการกำหนดราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ถือว่าแตะต้องไม่ได้มาเป็นเวลา เจ็ด ปี ซึ่งมีมาตรการ สามต่อหนึ่ง ที่ยังคงทำให้ราคาข้าวโพดสูงอย่างต่อเนื่องและมีเงื่อนงำปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ที่กลุ่มเกษตรกรมีการเรียกร้องเรื่องนี้มาตลอดซึ่งคาดว่ากลุ่มเกษตรกรรายย่อยน่าจะมีการใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเช่นการยื่นร้องเรียนการประพฤติมิชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการจากการไม่ได้รับคำตอบหรือการแก้ไขในกรณีเรื่องนี้ต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ประธานชมรมผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้กล่าวเสริมว่ารัฐบาลควรพิจารณาปรับเปลี่ยนนโยบายอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรหากปัญหานี้ได้รับการแก้ไขเชื่อว่าผู้เลี้ยงสามารถทำต้นทุนเฉลี่ยได้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมแข่งขันกับบราซิลได้อย่างแน่นอนที่สำคัญเนื้อหมูไทยคุณภาพดีและปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดงและสดสะอาดกว่าหมูที่มาจากบราซิลรัฐบาลควรมองมุมกลับแทนที่จะนำเข้าหมูจากบราซิลหรือขายหมูไทยให้ถูกเท่ากับบราซิลโดยเปลี่ยนเป็นการส่งเสริมให้ผู้เลี้ยงหมูไทยผลิตเพื่อการส่งออกให้เหมือนกับบราซิลจะเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนอกจากจะช่วยนำเงินตราเข้าประเทศแล้วยังจะช่วยให้คนไทยได้บริโภคเนื้อหมูในราคาที่เหมาะสมช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนตามเป้าหมายของรัฐบาลและยังช่วยสร้างเศรษฐกิจไทยให้เติบโตจากการส่งออกเนื้อสัตว์ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับและเข้าใจด้วยนะครับว่าบราซิลนั้นเป็นประเทศที่ผลิตหมูได้ราคาถูกมากกว่าไทยถึงสองเท่าและอาจจะถูกมากที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้ในขณะที่ประเทศไทยต้นทุนการผลิตหมูหนึ่งกิโลกรัมอาจจะใช้ต้นทุนมากกว่าหกสิบบาทต่อกิโลกรัมแต่ในบราซิลใช้เพียงแค่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมซึ่งจะเห็นได้ว่าต่ำมากต้นทุนที่สูงของไทยทำให้ราคาหมูของไทยนั้นก็แพงตามไปด้วยแต่ในบราซิลราคาหมูจะขายอยู่ที่ไม่เกินห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมและถามว่าทำไมหมูบราซิลถึงมีต้นทุนในการผลิตที่ถูกที่สุดในโลกคำตอบก็คือพื้นที่ทำการเกษตรกรรมของบราซิลมีพื้นที่มากเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกทั้งยังเป็นแหล่งปลูกพืชที่สำคัญของโลกมากมายอย่างเช่นข้าวโพดข้าวฟ่างถั่วเหลืองข้าวซึ่งธัญพืชเหล่านี้ล้วนเป็นวัตถุดิบของการผลิตอาหารสัตว์ทั้งสิ้นและธัญพืชเหล่านี้จึงเป็นสิ่งเติมเต็มให้กับอาหารสัตว์ของบราซิลนั่นก็คือหมูอย่างเต็มพิกัดและทั้งหมดนี้ที่ได้กล่าวมาก็พอจะสรุปได้ว่าการที่บราซิลผลิตหมูได้มีราคาถูกที่สุดในโลกก็เพราะบราซิลมีธัญพืชอาหารสัตว์ที่เพียงพอจึงให้มีความได้เปรียบทางต้นทุนของอาหารสัตว์กว่าทุกๆประเทศและก็จะเห็นได้นะครับว่าจากที่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงหมูได้ออกมาทักท้วงและแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นให้รับรู้และส่งสัญญาณให้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขเกี่ยวกับโครงสร้างการผลิตหมูเพื่อที่จะทำให้ราคาหมูในไทยมีราคาที่ถูกลงก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการปรับลดราคาธัญพืชของไทยหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้มีราคาถูกลงเพื่อที่จะได้มีต้นทุนอาหารสัตว์ที่ต่ำลงไปด้วยซึ่งคำแนะนำหรือคำอธิบายทั้งหมดของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงหมูก็อาจจะเป็นการบอกความในส่งสัญญาณให้มีการปลดล็อกการนำเข้าของมาตรการสามต่อหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตคราวนี้แหละครับหวยก็จะมาออกที่เกษตรกรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของไทยแบบเต็มเตี่ยโดยไม่ต้องสงสัยจากสาเหตุเพียงแค่ข้อสงสัยของผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นว่าทำไมหมูบราซิลถูกกว่าหมูไทยครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตองแปดผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ